ในวันที่ฝนตกหนัก คุณขับรถสปอร์ตคันหนึ่ง รถคันนี้นั่งได้แค่2คนเท่านั้น เมื่อคุณขับรถถึงชานชาลา มีคนนั่งอยู่3คน 1. หมอผู้ที่เคยช่วยชีวิตคุณให้รอดจากโรคหัวใจ 2. คนแก่ที่กำลังป่วยเป็นโรคหัวใจขั้นรุนแรง 3. คนที่คุณชื่นชอบและอยากเจอมาทั้งชีวิต ถามว่าใครที่คุณจะให้นั่งไปด้วยในรถ ให้นั่งไปด้วยได้แค่คนเดียวเท่านั้น ถ้าถามผม ถ้าผมเป็นคนขับ ผมก็จะตอบว่า ผมจะยื่นกุญแจให้แก่หมอ เพื่อที่จะให้หมอพาคนแก่ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ พาคนแก่ที่เป็นโรคหัวใจไปโรงพยาบาล เพราะว่าหมอจะสามารถปฐมพยาบาลแก่คนแก่ได้ดีกว่าในระหว่างทาง ส่วนตัวผมจะนั่งอยู่ที่ชานชาลาเพื่อคุยกับคนที่ผมอยากเจอมา ตลอดทั้งชีวิต สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ฝนตกหนักมากนะครับ ตลอดเส้นทางเลยทีเดียว มืดฟ้ามัวดิน มองไม่เห็นทางก็ ขับช้าๆนะครับ ระหว่างทางก็ มีอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราก็ไม่ควรประมาทนะครับ วันนี้ต้นทางของเราก็จะอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ส่วนปลายทางจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ บางซื่อ แต่มันเป็นเขตติดต่อกันครับ ห่างกันประมาณ 6-7 กิโลนี่ เมื่อกี้ขึ้นของไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ ถ่ายทำไม่ได้นะครับ มาดูที่ปลายทางกันเลยทีเดียว นี่ครับ สองที่มีลิฟต์หมดนะครับ แต่ก็จะยากนิดหน่อยนะครับ รถเขาเราเข้าได้นิดนึง ตอนนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ หยดลงมาเรื่อยๆ วันนี้ไม่มีของใหญ่เท่าไหร่นะครับ มีแต่เล็กๆน้อยๆแพ็คใส่ถุงไว้แล้วนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆ แล้วก็เอาขึ้นลิฟต์ไปประมาณ2รอบก็น่าจะจบ ช่วงนี้ก็เงียบๆเหมือนเดิมนะครับ งานยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ครับมีหนักสุดก็ ชั้นเป็น2ชั้นนะครับ ตู้เป็นชั้น เสร็จเรียบร้อยครับงานวันนี้ปิดจ็อบนะครับ นี่ก็เป็นเวลา เกือบๆบ่าย 2แล้วนะครับลูกค้านัดไว้บ่ายโมง ใช้เวลา1ชั่วโมงนะครับ ในการทำงาน แต่ใช้เวลาในการเดินทาง หลายชั่วโมง หากินอะไรอร่อยๆกันต่อนี่ครับ กินก๋วยเตี๋ยวนะครับที่นนทบุรีนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับบุฟเฟ่นะครับ นี่ครับร้อนๆเลยเขา อุ่นไว้ตลอดนะครับเป็นข้อไก่บุฟเฟ่ครับก้อนเลือดผักกรอบบุฟเฟ่นะครับ เต็มชามเลยทีเดียว อร่อยมากครับร้านนี้ผมกินเป็นครั้งแรกนะครับ ใช้ได้วิวก็ดีครับ อยู่ติดข้างทางเลย ไม่มีชื่อร้านนะครับ เดี๋ยวใครอยากรู้พิกัดก็ inbox มาหลังไมค์ได้นะครับเดี๋ยวบอกให้นะครับ นี่ครับอร่อยไม่อร่อยดูที่ถ้วยครับหมดเครื่องนะครับ จบเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับนะครับ อิ่มท้องแล้ว สำหรับ วันนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ